สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2566 กะว่าจะพาทุกคนมาเที่ยวงานทิ้งกระจาด ที่สุพรรณบุรี แล้วก็มีอีกงานหนึ่งคืองานรำลึกถึงพี่เป้า สายันสัญญาที่วัดเลไล แต่ปรากฏว่าเจอฝนตกขนาดใหญ่ <laughs> รอนานสองนานก็ไม่หยุด ตัดสินใจกลับบ้านชัยนาทดีกว่า ที่ชัยนาทก็มีอีกหนึ่งงานรออยู่ก็คืองานส้มโอ จังหวัดชัยนาท ถ้าไปถึงแล้วฝนตก ก็ <laughs> คง ไม่ได้ถ่ายให้ FC หรือกัลยาณมิตรที่แวะเวียนมาดูได้ชมกันหรอก ระหว่างเดินทางกลับชัยนาท ก็เลย ขอชวนคุยกับ FC แล้วก็กัลยาณมิตรที่แวะเวียนเข้ามาชมมาฟัง เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง ครั้งที่แล้วได้พูดถึง ปัจจัยองค์ประกอบของชาติรัฐ ที่ประกอบไปด้วย ขอบเขตพื้นที่ ประกอบไปด้วยพลเมือง ประกอบไปด้วยการบริหารคือรัฐบาล ที่สำคัญที่สุดก็คือประกอบไปด้วย อำนาจอธิปไตยที่มีอิสระ เพราะฉะนั้น เวลามีการยึดอำนาจหรือที่เรียกว่ารัฐประหาร จึงต้องครองปัจจัยองค์ประกอบความเป็นชาติรัฐ ให้ได้เบ็ดเสร็จ ก็คือครองพื้นที่ให้ได้ครบ แล้วก็ ปกครองพลเมือง ไม่ให้มีการต่อต้าน หลังจากนั้น ผู้ที่ได้อำนาจรัฐ โดยการรัฐประหาร ก็ จะขึ้นเป็นผู้บริหารชาติรัฐนั้นได้ ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่นานาหรือสังคม ระหว่างประเทศประชาคมโลก ที่จะนำปัจจัยเหล่านี้ไปพิจารณาว่า จะให้การรับรอง รัฐบาลหรือผู้บริหารที่มาด้วยวิธีการ นอกกติกาอย่างนั้นหรือไม่ กติกานั้นที่ว่านอกกติกา ในกติกาอาจจะเป็น กติกาในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย หรือในระบบการปกครองแบบเผด็จการก็ได้ แต่ขอให้เป็นระบบการปกครองที่มีการสถาปนาปกครองกันมา ก่อนที่จะกระทำการ และครั้งที่แล้วก็ได้พูดเปรียบเทียบกับ มนุษย์หรือคนว่า จะสมบูรณ์ก็ประกอบไปด้วยอาการทั้ง32 ชาติรัฐจะสมบูรณ์ก็ประกอบไปด้วยอาการ4ประการที่กล่าวไปแล้วนั่นแหละ ขอบเขตพื้นที่พลเมือง อำนาจบริหารคือรัฐบาลแล้วก็อำนาจอธิปไตยอิสระ แล้วก็เปรียบเทียบว่าคนจะมีความแข็งแกร่งได้ นอกจากครบอาการ32แล้ว สุขภาพกำลังกายต้องดี คนกำลังกายต้องดี ชาติรัฐก็เหมือนกัน กำลังของชาติที่เรียกว่าพลังอำนาจแห่งชาติก็จะต้องดีเหมือนกันดังที่กล่าวไปแล้วนั่นแหละ เหล่านี้คือความมั่นคง แล้วก็ได้กล่าวไปแล้วว่า ทุกองคาพยพ โดยเฉพาะในสายของอำนาจอธิปไตยไม่ว่า อำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ ต่างมีเป้าหมายตรงกันก็คือ สร้างความสุขความสงบ นั่นก็คือเป้าหมายสุดท้ายคือสร้างความมั่นคงให้กับสังคมและก็ประเทศชาติ ซึ่ง แม้ได้กล่าวไปแล้วและเป็นความจริงที่ว่าทุกองคาพยพจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ โดยในภาวะปกติ เช่นฝ่ายบริหารประกอบไปด้วย19กระทรวงบวกกับอีกหนึ่ง สำนักนายกกลายเป็น20กระทรวงทบวงกรม20กระทรวง ในภาวะปกติ จะมีกฎหมายให้อำนาจแต่ละองค์กร แยกเป็นส่วนๆกัน มีปัจจัยการบริหารไม่ว่าคนรถราม้าช้างปัจจัย เงินทองแยกส่วนบริหารตามหน้าเสือตามอำนาจหน้าที่ของตัวเอง รวมทั้งกระทรวงกลาโหมด้วย รวมทั้งกอรมนด้วย แต่ในภาวะที่ไม่ปกติ การบริหารงานจะแยกส่วน ต่างๆดังกล่าวแล้วไม่ได้ จะไม่ทันต่อปัญหาที่เกิดขึ้น จึงมีกติกา ที่เรียกว่ากฎหมาย จัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินในภาวะไม่ปกติ เป็นแบบรวมการไม่แยกกันบริหารดังภาวะปกติ เช่นยามเกิดภัยพิบัติก็จะมีกฎหมายรวมการ เป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทย หรือในภาวะที่ไม่ปกติเกิดโรคระบาด ก็จะมีกฎหมายรวมการเป็นอำนาจของกระทรวงสาธารณสุข มีสภาความมั่นคง ที่นายก นั่งหัวโต๊ะ คอยสแกนภาวะการต่างๆอยู่สม่ำเสมอ ในขณะเดียวกัน กอรมนที่มีกฎหมายเฉพาะตัวเช่นเดียวกัน และมีนายกเป็นเบอร์หนึ่ง มีผู้บัญชาการทหารบก เป็น แม่บ้าน ก็จะใช้อำนาจตามมาตรา 1 ถึงมาตรา 15 ในภาวะปกติ สแกนเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ ตามพรบกรมน ฝ่ายทหารโดยกระทรวงกลาโหม ก็จะติดตามสถานการณ์ในภาวะปกติไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน นั่นก็คือทุกองคาพยพที่ประกอบกันรักษาความมั่นคงความสุขความสงบให้กับชาติรัฐ ก็จะสแกนเหตุการณ์ตั้งแต่ภาวะปกติไปเรื่อยๆ เมื่อถึงภาวะที่ ไม่ปกติแล้ว ต่างคนต่างจะดูกฎหมายที่ให้อำนาจของตัวเอง เช่นกรมน.ก็จะดูพรบความมั่นคงภายใน ว่าภาวะนั้นไม่ปกติหรือยัง ไม่ปกติแล้ว กฎหมาย ให้ความหมายหรือให้ เนื้อความว่า เป็นภาวะไม่ปกติ แต่ยังไม่ถึงกับจะต้อง ประกาศใช้ พระราชกำหนดหรือพรกฉุกเฉิน ก็ให้ใช้อำนาจของพรบกรมน.ตั้งแต่มาตราที่ 16 ขึ้นไปนั่นนะ การรวมการบริหารภาครัฐ เป็นจุดศูนย์กลางเดียวกันจึงเกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาไม่ปกติให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว หรือพิจารณาแล้วว่ามันเกินกว่า กำลังที่ใช้ผ่านพรกกรมนพรบกรมน ก็ต้องขยับไปดูพรกฉุกเฉิน ที่กฎหมายก็เขียนว่าในภาวะฉุกเฉินร้ายแรงนั้นน่ะ ใช้กำลังทหารได้แต่ไม่เกินกว่ากฎอัยการศึก พรกฉุกเฉินนั้นผู้ที่ถืออำนาจก็คือนายกโดยแท้ พรกฉุกเฉินแม้สามารถใช้กำลังทหารได้เท่ากับกฎอัยการศึกแต่มี อำนาจ ในส่วนอื่นๆไม่เท่ากฎอัยการศึก กฎอัยการศึกเราเอง อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญน้อย เนื่องจากในมาตรา 2บัญญัติไว้ว่า ถ้า ข้อบัญญัติในกฎหมายอื่นใด มี ความขัดหรือแย้งกับกฎอัยการศึก ก็ให้หยุดบังคับใช้ชั่วคราว นอกจาก สามารถที่จะหยุดบังคับใช้กฎหมาย กติกาอื่นๆที่ มีข้อความขัดหรือแย้งแล้ว ยังมีอำนาจ ในการ เพิ่มเติมข้อบัญญัติของกฎอัยการศึกขึ้นอีก เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่นโดยแม่ทัพใหญ่ คือผู้บัญชาการทหารสูงสุด นอกจากนั้น ยังมีอำนาจฝ่ายตุลาการคือศาลทหารเข้ามารองรับในการปฏิบัติงานตามกฎอัยการศึกด้วย ซึ่งสาระความในกฎอัยการศึกของประเทศไทยก็มีความสอดคล้องกับกฎอัยการศึกของนานาอารยประเทศ เพราะในภาวะวิกฤตใหญ่หลวงนั้น จะขาดเครื่องมือทางกฎหมายที่เรียกว่ากฎอัยการศึกไม่ได้ กฎอัยการศึกที่เคยใช้กันมายกตัวอย่าง แม้จะเป็นพื้นที่ในชาติรัฐของตัวเองก็ตาม แต่มีการแย่งชิงจนกระทั่งกฎหมายปกตินั้น สิ้นสภาพไปแล้ว ก็จะต้องใช้กฎอัยการศึกนั้น ผ่านกำลังทหาร และองคาพยพตามกฎอัยการศึกที่กล่าวมาแล้วนะเพื่อสถาปนา อำนาจ ของชาติรัฐขึ้นมา หรือบางครั้งมีการตีตะลุยเข้าไปใน พื้นที่ของประเทศอื่นด้วยเงื่อนไขความขัดแย้งใดก็ตามแต่ ก็ต้องใช้กฎอัยการศึกเข้าไปสถาปนาอำนาจรัฐ ที่ติดไปกับกองทหารพร้อมกับกฎอัยการศึกนั้นขึ้นมาเช่นเดียวกัน และสำหรับประเทศไทย หลายคนกังขาว่าเอ๊ะ รัฐมนตรีกลาโหมมีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึกหรือไม่ มุมมองของเรามีแน่นอน แต่กล้าหรือไม่กล้า จะประกาศใช้นั้นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนวิธีการประกาศใช้และเงื่อนไขในการประกาศใช้นั้นมีบัญญัติไว้ชัดเจน ตามพรบกฎอัยการศึก สรุปแล้วในภาวะปกติ การบริหารงานของชาติรัฐต่างๆ ภาคส่วนต่างๆจะ แยกกันบริหารตามหน้าเสือของตัวเอง แต่ในภาวะไม่ปกติ ก็จะมีการ เตรียมกฎหมายเป็นเครื่องมือในการบริหารงานในภาวะไม่ปกติ เป็นขั้นเป็นตอนจากเบาไปหาหนักเป็นลำดับ สำหรับประเทศไทยก็คือ กฎหมายกรมน.พรก.ฉุกเฉินตบท้ายด้วยกฎอัยการศึก ที่มีทั้ง อำนาจในการหยุดยั้งกฎหมายอื่นที่ขัดหรือแย้ง มีทั้งอำนาจในการตรา ข้อบัญญัติเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพรก.กฎอัยการศึก ข้อสำคัญมีอำนาจของตุลาการ ที่เป็นอธิปไตยหนึ่งคือศาลทหารเข้าไปประกอบด้วย เพราะฉะนั้นกฎหมายทั้งในภาวะปกติและภาวะไม่ปกติได้จัด กระบวนการอย่างนี้ เราเห็นว่ามีความจำเป็น แต่ การนำไปใช้ถูกหรือผิดนั้นเหมาะหรือไม่เหมาะนั้นเป็นเรื่องของคนที่มีอำนาจ เช่นเดียวกับ โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนมีคุณครูสักคนหนึ่ง ปฏิบัติที่ไม่ดีไม่ชอบก็คงไม่ถึงกับล้มกติกาของโรงเรียนนั้นหรือยุบเลิกโรงเรียนนั้นไปเลย ดังนั้นเรื่องที่กระทบกับความมั่นคงที่เป็นความอยู่รอดของชาติรัฐ นั่นก็คือความอยู่รอดของประชาชนจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและแหลมคม ฝากไว้ว่าพูดเอามันไม่ได้ ขอบคุณครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงฝนตกหนักขึ้นหนักขึ้น <laughs> แล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ